สวัสดีค่ะ สายฝอทุกๆคน โป๊ดมีสิ่งหนึ่งนะคะ หลายๆสิ่งก็ได้ <laughs> มาบอกกันวันนี้นะคะ คุณสมบัติที่โป๊ดคิดของโป๊ดเองนะ ในความจริงนะคะ ไม่มีหรอกว่าผู้หญิงคุณสมบัติแบบไหน ที่จะมีแฟนต่างชาติได้นะคะ หรือแฟนฝรั่ง หรือจะเป็นชาติใดๆก็ได้นะคะ วันนี้นี่โป๊ดพูดเองจากความคิดของตัวเองล้วนๆนะคะ ก่อนอื่นใครยังไม่ได้ดูวิดีโอพูดถึงสเปคนะคะ ของผู้ชายที่คุณต้องการเนี่ย ไปหาฟังหลังจากฟังวิดีโอนี้จบนะจ๊ะ ประการแรกเลยนะคะ คุณตัวเราเนี่ยนะ ต้องสื่อสารภาษาอังกฤษได้ก่อน ให้รู้เรื่อง ไม่ต้องเก่ง ไม่ต้องเป๊ะ ไม่ต้องแกรมมาให้สื่อสารรู้เรื่อง จะได้เข้าใจสิ่งที่ผู้ชายบอกมาโต้ตอบมา แล้วเราก็สามารถจะโต้ตอบกับเขา และเท่าทันกลของสแกมเมอร์ของคนร้ายๆของคนไม่ดีนะคะ เมื่อสื่อสารภาษาอังกฤษได้แล้ว เป็นตัวของตัวเองนะคะ ไม่ต้องพยายามทำให้อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยทำให้ผู้ชายเนี่ยเขาตกหลุมหรือชอบตัวเอง เพราะว่าถ้าเราทำสิ่งที่ไม่ใช่เป็นตัวเราเนี่ย เราจะทำได้ไม่นานคุณทำให้เขาชอบเมื่อเขาชอบแล้วหลังจากนั้นคุณจะแกล้งทำคุณจะแอ๊บอะได้นานแค่ไหนไม่ต้องแอ๊บนะคะ เป็นตัวของตัวเองนะคะ ผู้ชายที่เราชอบ แต่เขาไม่ชอบเราก็ปล่อยเขาไป ผู้ชายที่ชอบเราที่เราไม่ชอบเขา เราก็ไม่เลือกเขาเหมือนกันไง เมื่อคุณมี2ข้อนี้แล้วนะ ข้อที่เหลือนะคะ พิจารณาตามที่คุณชอบเลยนะคะ คุณต้องไม่ซื่อบื้อนะคะผมมีวิดีโอพูดไว้เหมือนกันอย่าซื่อบื้อ คุณต้องไม่เป็นคนที่ขี้สงสาร อย่าเป็นสายเปย์ถ้าคุณไม่มีเงินจะเปย์นะ แม้กระทั่งคนที่มีก็อย่าเปย์ง่ายๆนะ เพราะคุณจะเสียเงินสูญเปล่า โดยที่คุณไม่ได้อะไรตอบแทนมาในสิ่งดีๆเลยนะคะ คุณอย่าเป็นสายเปย์โดยไม่จำเป็นอะเมื่อคุณพูดคุยกับใครสักคนหนึ่งเนี่ยนะโป๊ดแนะนำเลยนะวิดีโอคอลก่อน คุณไม่ต้องไปคุยลึกๆๆๆๆไม่ต้องทำความรู้จักใดๆเลย ถ้าใครไม่วิดีโอคอลกับคุณ คุณต้องเป็นคนที่แข็งใจแข็ง และเป็นคนที่ยาก <laughs> อย่างง่ายนะ เป็นคนที่ยาก ใครที่ไม่วิดีโอคอลไม่ต้องคุย ไม่ต้องสนใจ ไม่ต้องรอ อย่าคุยแค่คนเดียวนะ คุยหลายๆคนได้เลยนะคะ ใครเข้ามาแล้วคุณพิจารณาว่าคนนั้นน่าจะคุยได้ คุยไปเลยค่ะ คุยไปเลยนะคะ คุยไปเรื่อยๆ ใครไปหาที่ประเทศไทยก่อน เจอตัวก่อน พิจารณาก่อนค่ะ ใครที่พิจารณาแล้วใช่สุดๆแล้ว ต่างคนต่างชอบกัน คุยตกลงว่าจะคบกันจริงจัง คุณค่อย หยุดติดต่อกับคนอื่นนะคะ ให้คุณเปิดใจเปิดโอกาสให้ตัวเอง อย่าคิดว่าฉันคุยหลายคนเนี่ย ฉันจะเป็นคนไม่ดี ไม่ใช่ค่ะ เราคุยกับใครกี่คนก็ได้ ตราบที่เรายังไม่ได้ตกลง จะจริงจังกับใคร จะคบกับใคร จะเป็นแฟนกับใครยังเลยนะคะ แล้วการพูดคุย คุณอย่าเกรงใจเขา คุณอยากรู้อะไรถามไปเลย คุณสงสัยอะไรถามไปเลย คุณไม่ต้องเกรงใจเขา คุณไม่ต้องนึกถึงมารยาทเขานะคะ คุณไม่ต้องคิดว่าเขาจะมองว่าคุณเป็นคนไม่ดียังไง ผู้ชายดีๆ ไม่มีอคติ เขาจะไม่คิดในเรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกไม่ดีในสิ่งที่คุณถามและพูด ผู้ชายที่เขาไม่ตอบ ผู้ชายที่เขาอึกอักไม่สะดวก เขาอาจจะมีเหตุผลตรงที่เขายังไม่ไว้ใจคุณ คุณก็พิจารณาไปว่า คุณจะให้เวลาทำความรู้จักเขาไหม ต่อไปสักหน่อยไหม หรือคุณจะตัดชับไปเลย ถ้าผู้ชายไม่เปิดใจ ฉันไม่โอเคป้าโอ๊ตไงว่าเป็นประเภทที่ว่าถ้าผู้ชายไม่เปิดใจตั้งแต่แรกๆโป๊ตก็ไม่เลือกเหมือนกัน เพราะตัวโป๊ตเองโป๊ตเป็นคนเปิดเผยนะคะ ถ้าผู้ชายตัดสินป้าโอ๊ตว่าโป๊ตเป็นติดลบอะอะไรก็ได้ที่ติดลบ ตั้งแต่ที่คุยกันใหม่ๆโป๊ตก็ไม่ติดต่อนะ ถ้าผู้ชายที่เขาไม่ได้ตัดสินแล้วเขาถามคำถาม ถามเยอะๆโป๊ตติดต่อกับเขาเรื่อยๆนะคะ ถ้าโป๊ตถูกใจคนนั้นนะโป๊ตจะติดต่อกับเขาไปเรื่อยๆ เพราะการที่เขาถามเยอะๆ ก็เหมือนเราต้องการถามเขาเยอะๆน่ะ เพราะเราต้องการรู้จักเขา เขาถามเราเยอะๆ ก็เพราะเขาต้องการรู้จักเรา นี่คือสิ่งที่ดีนะคะพอติดต่อกันไปนานๆแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงต่อไป ก็อยู่ที่ตัวคุณเองล่ะค่ะว่าคุณจะสื่อสารกับเขายังไงแบบไหนคุยอะไรนะคะ อย่าลืมนะคะแรกๆวิดีโอคอลก่อนเลย พิจารณาเลือกคนที่คุยแล้วสื่อสารกันดีรู้เรื่องและมั่นใจว่าไม่ใช่สแกมเมอร์แต่ก็มีการผิดพลาดกันได้ไม่เป็นไรนะคุณ คุณอาจจะคิดว่าเขาไม่ใช่สแกมเมอร์คุยไปคุยมากลายเป็นสแกมเมอร์ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ ใช้ความระมัดระวังและอย่าใจดี อย่าสงสารคนง่าย อย่าควักเงินออกจากกระเป๋าตัวเอง แล้วก็อย่าไปเอื้อนเอ่ยขอเงินเขาตั้งแต่ยังไม่ได้รู้จักอะไรกันเลย เพิ่งจะเริ่มคุยกันวันสองวันแล้วก็ขอเงินเขาแบบนี้ เขาก็จะคิดว่าคุณเป็นสแกมเมอร์นะจ๊ะใครมีคำถามหรือสงสัยการติดต่อกับฝรั่ง หรือไม่เข้าใจภาษาอังกฤษที่ฝรั่งส่งมา หรืออะไรก็ได้นะคะ อยากให้บอสช่วยคิด ช่วยหาวิธี อยากจะให้แสดงความคิดเห็น ก็คอมเมนต์เอาไว้ได้ หรืออยากคุยส่วนตัว อยากคุยจริงๆ เข้าไปที่กลุ่มไลน์ก่อนนะคะ ฝากข้อความมาไว้ ถ้าบอสเห็นข้อความแล้วจะ add ส่วนตัวไปคุยกับคุณอีกทีนึงนะคะ ตอบช้ากันก็รอนิดนึง เพราะว่าเวลาเราไม่ตรงกันนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดี บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ